ผมพูดตามตรงเลยครับว่าผมได้ดูนาจาเพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาน้องจาก Just Do It เจอรี่กับแชมป์เนี่ยเขาชวนไปไลฟ์ในรายการที่True ID ครับโดยที่คอนเทนต์เนี่ยเขาอยากจะให้พูดถึงเรื่องนาจาเพราะว่าเรื่องนาจาเนี่ยตอนเนี้ยมีการเอามาฉายทาง True ID นะครับฉะนั้นใครที่อยากจะไปดูเนี่ยสามารถเปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับราคา59 บาทฉะนั้นใครอยากดูก็ไปดูได้เลยนะฮะด้วยเหตุนั้นผมก็เลยได้ดู หนังเรื่องนาจานะฮะเพื่อที่จะได้ไปพูดในรายการแต่ว่าจังหวะที่พูดเนี่ยมันประมาณแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นครับก็เลยคิดว่าความจริงสำหรับนาจาเนี่ยผมมีอะไรจะพูดเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถึงแม้พี่ต่อจะบอกว่าดีงามขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่ใช่ทางผมเท่าไหร่ครับผมก็ ไม่ได้ใฝ่หาที่จะดูมัน ก็ปล่อยผ่านไปแล้วครับคืออยากดูไหมก็ ไม่ได้ปฏิเสธและไม่ได้รู้สึกว่ารังเกียจที่จะดูครับแต่ ฉันอยากดูจังเลยขนขวายหามาดูดีกว่าเนี่ยไม่ครับ อาจจะเพราะส่วนหนึ่งเป็นคนไม่ใช่คนฝั่งแอนิเมชันอะไรมากมายนะครับแต่พอโจทย์บังคับจำเป็นต้องทำงานจำเป็นต้องพูดในรายการก็ดู ผมดูนาจาเมื่อต้นสัปดาห์นะครับผมรู้สึกว่าตัวเองโง่ขึ้นมาทันทีครับแทบจะส่องกระจกด่าตัวเองเลยครับว่ามึงทำอะไรแบบนี้เนี่ยมึงไปมองข้ามหนังเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย สนุกมากเลยครับสนุกมาก ไอ้คำว่าสนุกมากของผมเนี่ยผมไม่ได้สนใจเรื่องแบบโอ้ยไอ้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำดีจังเลยสูสีกับฝรั่งเลยแอคชั่นอลังการตูมตามเยอะแยะไปหมดเลยไม่ใช่ฮะแต่ว่าไอ้แก่นของเรื่องมันเนี่ยผมจะไม่เท้าความอะไรถึงประวัติหรือว่าเรื่องจริงหรือว่าตำนานของนาจาเลยนะครับเพราะผมไม่รู้เรื่องผมรู้นิดหน่อย มันไปเอาไปถอดกระดูกสันหลังลูกมังกรอะไรแบบเนี้ยอะไรทำนองนั้นฮะเด็กเกิดมาพลังเยอะตอนเกิดมาเป็นก้อนๆแล้วพ่อไม่ชอบคิดว่าเป็นตัวซวยอะไรแบบเนี้ยอะไรทำนองนั้นแต่ว่าช่างมันละไว้ในฐานที่เข้าใจผมมาดูนาจาเรื่องนี้โดยที่ไม่มีข้อมูลเหล่านั้นมากเท่าไหร่โอเคอาจจะใช่อาจจะเคยคุยกับพี่ต่อมาแต่ว่าขณะดูอยู่ในโหมดที่พยายามลืมทุกอย่างแล้วก็ไปกับเนื้อเรื่องโอ้โหประเด็นของนาจาเนี่ยกับการที่ว่าด้วยเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาคือท้าความแบบนี้ให้ฟังเลยนะครับว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยนาจาในเรื่องเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดมาเพราะว่าสวรรค์เนี่ยมี อัญมณีอยู่เม็ดหนึ่ง แล้ว ถูกอัญมณีที่ว่าเนี่ยถูกแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งกลายเป็น ฝั่งเลวส่วนหนึ่งกลายเป็นฝั่งดีแล้วก็มอบให้เทพองค์หนึ่งเอาอัญมณีที่ว่าเนี่ยดวงแก้วที่กลายเป็นฝั่งดีกับฝั่งเลวเนี่ยไปจุติให้กลายเป็นมนุษย์ แกก็ตั้งใจจะเอาไอ้ฝั่งดีเนี่ยไปให้ทางนายพลนั่นแหละลูกเมียท่านนายพลท้องอยู่แต่บังเอิญมีเหตุไอ้ตัวร้ายมันไอ้ตัวโกงมันเข้ามาทำให้ ฝั่งเลวดันเข้าไปอยู่ในท้องเมียท่านนายพล ฝั่งดีถูก ยึดไปแล้วเอาไปให้พญามังกร พญามังกรละไว้ในฐานที่เข้าใจแต่นั่นเป็นเหตุทำให้ลูกของนายพลหลี่เนี่ยเกิดมากลายเป็นเด็กผี เด็กผีเลยนะครับนาจาทำแบบนั้นเลยเพราะว่าไอ้ตัวละครนาจาที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยคือแม่งผีมากครับ ไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้ดูน่ารักเลยครับคล้ายๆกับ Onward นะครับคือออกดีไซน์ออกมาทำให้ดูแบบโหอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วพฤติกรรมมันอะ คือผมเห็นแล้วผมสงสารมันมากเลยอะ มันกำลังเยอะ มันเป็นที่รังเกียจของคนทั้งตำบลตั้งแต่มันเพิ่งเกิดมาแบบเป็นตัวเล็กๆยังไม่รู้เรื่องยังไม่ประสีภาษาคนก็บอกว่าไอเด็กนี่เด็กผีถ้านายพลเก็บไว้ในบ้านนะอย่าออกมาให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะแบบนั้นเลยเด็กที่เกิดมาโดย ชาติกำเนิดก็จะต้องเป็นปีศาจคนรอบตัวก็บอกว่ามึงคือปีศาจ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างบอกว่ามึงคือปีศาจมึงคือผีมาเกิดมึงคือเลวมาเกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นคนดีได้ไหม มันไม่เชื่อแบบนั้นได้ไหมคือเราจะเป็นอะไรเราสามารถทำเองได้ไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดไม่ได้อยู่ที่สวรรค์ ชั้นไหนมาบอกว่าเราควรจะเป็นอะไร เป็นไปได้ไหมคือนาจาทำเรื่องนี้ครับแล้วโอ้โหสะเทือนมากผมรู้สึกสะเทือนมากเลยเพราะว่าผมพูดในรายการไปกับ Just Do It นะครับว่า ผมรู้สึกว่าในสังคมไทยเราอะตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนถึงปัจจุบันผมก็ยังเจออยู่เนี่ยเรามีคนจำนวนมากเรามีเด็กจำนวนมากครับที่โดนตราหน้า ว่ามึงแม่งเลวเลย มึงแม่งเลว คือมันไม่ได้แบบแค่แรงเยอะแล้วเป็นพิษเป็นภัยนะครับ ไอ้เฮอร์คิวลิสนี่มันแรงเยอะแล้วเป็นพิษเป็นภัยอะ แต่ว่าไอ้นาจาเนี่ยมันดูเป็นเด็กเลวเลยครับ มันดูเป็นเด็กที่แบบ ไม่มีใครเอาอะถ้าใครลองมองไปตอนเป็นเด็กเนี่ยผมว่าเราเคยมีฮะเพื่อนแบบ ผมชอบใช้คำว่าที่ผู้ใหญ่มักจะใช้คำว่าเหลือขออะ เยอะแยะไปหมดเลยเหลือขอแบบคนจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนในหนังนะครับตัวละครเหลือขอในหนังมันดูไม่น่าสงสารนะครับแต่เหลือขอในชีวิตจริงเนี่ย ไอเราเองเป็นเพื่อนมันเรายังรู้สึกอดจะแบบมึงนี่โคตรเหลือขอเลยไม่ได้นะมันมีคนที่เกิดมาแบบนั้นเยอะจริงๆฮะแบบโอ้โหเกิดมาไม่มีทางหาดีได้เลยเนี่ย แล้วน่าสนใจครับว่าเกิดมาแบบนั้นอยู่ภายใต้สภาวะแวดล้อมบ้านก็อยู่แบบนั้นพ่อแม่ก็เป็นแบบนั้นมันจะผุดขึ้นมาจากโคลนตมนั้นแล้วกลายเป็นคนดีของสังคมได้ด้วยตัวเองได้ไหมนาจาพูดเรื่องนี้ฮะฉันไม่ได้อยากเป็นปีศาจต่อให้สวรรค์ส่งฉันมาเป็นปีศาจฉันก็ไม่อยากเป็นปีศาจเนี่ย โอ้โห ถ้าพูดประเด็นนี้เนี่ยเราไม่สะเทือนให้มันรู้ไปครับมันเต็มไปด้วยฉากที่เรารู้สึกว่าสะเทือนใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่าตัวละครนาจามันมีตะกอนความคิดแบบนี้แล้วด้วยความที่ตัวมันเป็นเด็กอะบางทีมันก็ไม่รู้ครับว่าสิ่งที่มันทำอยู่เป็นเรื่องไม่ดีเหมือนแบบมันทำเพราะมันเกิดมาเป็นอย่างนี้อะทั้งจิตใจข้างในมันก็อยากเป็นคนดีอะแล้วณวันหนึ่งเนี่ยไอเด็กที่คือจริงๆกูอยากจะเป็นคนดีนะทำไมสังคมผลักให้กูกลายเป็นคนเลวจังวะเนี่ยวันหนึ่งมันระเบิดแล้วมันรู้สึกว่า กูเลวก็ได้วะเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นครับนั่นคือประเด็นที่อยู่ในนาจาโอ้ยไม่เด็กเลยฮะมันเหมือนตอนเราดู Inside Out แล้วรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่เด็กเลยว่ะมันเหมือนเราตอนเราดู Onward แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันไม่เด็กนี่หว่าประเด็นมันผู้ใหญ่มากเลยแต่นาจาผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับมันเป็นหนังที่ผมว่าต้องส่งให้ครูดูทุกโรงเรียนแหละครับผมเข้าใจว่าคุณครูเหนื่อยมากกับเด็กที่แบบ ไม่ไหวอ่ะกับเด็กที่สอนยากสอนเย็นอ่ะผมว่าครูบางคนเขาเหนื่อยมากแต่ถ้าดูนาจาผมว่าจะเข้าใจครับว่า มันต้องมีวิธีว่ะ มันสอนอย่างอื่นว่ะมันต้องสอนอย่างอื่นว่ะมันต้องเอากำลังมันไปใช้ตรงอื่นว่ะ ผมว่ามีครูเก่งๆที่เขาทำได้ฮะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นมันจะโชคดีไปเจอครูเก่งๆคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งไอ้แก่นแกนอันนี้ของนาจาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมันคือแก่นแกนที่น่าประทับใจแล้วถูกห่อไปด้วย โอ้โหแอนิเมชัน visual effect อันอลังการ ราวกับหนังซุปเปอร์ฮีโร่ <laughs> เดี๋ยวมังกรเดี๋ยวเสกน้ำเดี๋ยวเสกไฟเดี๋ยวยิงนู่นยิงนี่คุณอาจารย์ของนาจามีวิชาที่ใช้ภูกันวาดจินตนาการขึ้นมาเป็นของจริงได้เนี่ย โห มันจะพาเราไปตรงไหนได้บ้างครับ ผมว่าสำหรับผมนะนาจาน่าจะสูสีกับที่โจซิงฉือทำไซอิ๋วตอนนั้นนะครับ มันสนุกแบบนั้นเลย ลบภาพที่เราดูดอนนี่เย็นในมังกี้คิงทิ้งไปได้เลยฮะอันนั้นเราดูแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้ความเลยถูกไหมไม่ได้เรื่องเลยฮะ นี่คือการดัดแปลงที่เจ๋งฮะ คือเนื้อเรื่อง มันเปลี่ยนแหละ character ของนาจามันเปลี่ยนแหละทิศทางกำเนิดของนาจาในรายละเอียดมันเปลี่ยนแหละจากไอ้ตำนานต้นฉบับอะแต่หัวใจมันไม่เปลี่ยน แค่นี้ก็พอแล้วมั้งผมว่าในการดัดแปลงหนังอะถ้าเรายึด หลักสำคัญของหนังเอาไว้ได้แล้วเปลี่ยนรายละเอียดจะเปลี่ยนขนาดไหนเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับเปลี่ยนได้หมดทำให้อลังการขนาดไหนก็ได้ถ้าเรายึด แกนสำคัญหัวใจสำคัญของมันไว้อยู่มือได้ซึ่งประเด็นของนาจาเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าโอ้โหเด็กมันเลวทั้งหัวจิตหัวใจแล้วมันจะกลายเป็นคนดีได้ไหมเนี่ย ผมว่ามันเข้ากับหนังอีกหนึ่งตำนานครับ จี้กง จี้กงเนี่ยเป็นหนังโจซิงฉือที่โจซิงฉือไม่ได้กำกับนะครับอย่างที่เรารู้ครับว่าโจซิงฉือในกำกับหนังของตัวเองที่ตัวเองเล่นเนี่ยเกือบทุกเรื่อง จี้กงเนี่ยตู้ฉีฟงกำกับครับ แล้วโจซิงฉือแสดงนำ เราไม่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกองนะครับก็ทะเลาะกันเยอะครับทะเลาะจนตู้ฉีฟงทะเลาะจนตู้ฉีฟงใช้คำว่า ทะเลาะจนตู้ฉีฟงใช้คำว่าโจซิงฉือเป็นคนทรงอิทธิพลครับแต่ผมไม่คิดว่าเขาเคยให้อะไรกับวงการหนังฮ่องกงแม้จะมีพรสวรรค์แต่ความสามารถของเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรใครเลยผมนับถือความสามารถของโจซิงฉือนะครับแต่ผมไม่นับถือเขาในฐานะตัวบุคคล นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ผมถึงบอกว่าเราจะไม่พูดถึงไงฮะจี้กงก็เป็นตำนานเหมือนกันครับ พระรูปหนึ่งอันนี้ตำนานเรื่องจริงเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนพระรูปหนึ่ง แกไม่ค่อยอยู่กับลูกกับลอยแกชอบกินเนื้อหมาชอบเมาเหล้าสั่งแต่งตัวสกปรกสังกระบวยแกก็เลยโดนไล่ออกจากวัดไปครับแล้วแกก็ไปอยู่ข้างถนนเหมือนขอทานน่ะแต่ว่าหลวงพ่อจี้กงแกปฏิบัติดีเว้ยแกช่วยเหลือคนดีมากเลยเขาก็เลยบอกว่าท่านคงเป็นอรหันต์ปราบมังกรมาเกิดท่านคงเป็นหนึ่งใน8เซียนมาเกิด นั่นเป็นตำนานจี้กงครับซึ่งตำนานจี้กงที่เป็นเรื่องในตำนานเนี่ยก็ถูกขยายความกลายเป็นหนังเรื่องจี้กงครับหนังเรื่องจี้กงเนี่ยว่าด้วยเรื่องของเทพ อรหันต์ปราบมังกรที่อยู่บนสวรรค์ แล้วไปทำตัวผิดแปลกแตกต่างจากเทพองค์อื่นครับเอาหมาของเทพบางองค์มากินอย่างเงี้ยแล้วไปทำวุ่นวายบนสวรรค์น่ะจนเจ้าแม่ต้องสาปให้อรหันต์ปราบมังกรเนี่ยลงมาชด จนเจ้าแม่ต้องสาปให้อรหันต์ปราบมังกรเนี่ยลงมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อชดใช้บาปกรรม แล้วลงมาเกิดเป็นลูกเศรษฐีถ้าจะชดใช้บาปกรรมแล้วกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้สิ่งที่อรหันต์ปราบมังกรในร่างของไอเด็กหนุ่มที่ลงมาเกิดเนี่ยต้องทำก็คือต้องเปลี่ยนความคิดคน3คนให้ได้ 1. มีคน3คนที่เกิดกี่ชาติก็จะเป็นแบบนี้คือ ขอทาน9ชาติ นางโลม9ชาติและคนโฉด9ชาติ คือจางมั่นอี้เล่นเป็นนางโลม9ชาติพูดตรงๆเธอเป็นอีตัวทุกชาติครับและเธอไม่คิดจะเปลี่ยนความคิดนี้เกิดกี่ชาติฉันก็จะขอเป็น กะหรี่แบบนี้ตลอดไป หัวซิงเซิงให้อันโทนี่หว่องรับบทเป็น ไอ้ต้าจง ขอทาน9ชาติอยู่แบบนี้ก็สบายดีนี่เป็นขอทานอ่ะเกิดชาติหน้าฉันขอเป็นขอทานต่อแล้วกันไม่เปลี่ยนความคิดไม่อยากเจริญอยากจะตกต่ำอยู่แบบนี้ตลอดไป สุดท้ายคือไอ้คนโฉด9ชาติครับ ก็คือกูขอเป็นโจรทุกชาติไป อรหันต์ปราบมังกรในร่างจี้กงที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเปลี่ยนความคิด3คนนี้ให้ได้ครับ เหมือนกับนาจาเลยครับเป็นไอเดียที่น่าสนใจเหมือนกันคือนาจาพูดเรื่องของเด็กที่เกิดมาเป็นเทพเด็กที่เกิดมาเป็นเด็กผีเด็กปีศาจแล้ว เด็กที่เกิดด้วยปัจจัยที่ต้องเป็นปีศาจอยากจะเป็นเด็กที่เป็นคนดีเป็นไปได้ไหม เหมือนกันในจี้กงครับ ไอ้คนที่อยากจะเป็นขอทานทุกชาติไปผู้หญิงที่อยากจะเป็นกะหรี่ทุกชาติไปไอ้คนชั่วที่อยากจะเป็นโจรทุกชาติไปมันจะเปลี่ยนความคิดได้ไหมชาติหน้ามึงขอเกิดเป็นอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย นี่คือภารกิจที่จี้กงในร่างที่อรหันต์ปราบมังกรในร่างจี้กงที่ไม่มีพลังอะไรเลยเนี่ยต้องทำให้ได้ครับ หนังโคตรสนุกเลยครับเพราะว่า แกเกิดมาแกจำไม่ได้ครับแกจำไม่ได้ว่าแกเป็นอรหันต์ปราบมังกร แกต้องโดนฟ้าผ่าที่หัวก่อนแกถึงจะเปิดจุดบางจุดแล้วแกถึงจะจำได้ว่าแกต้องลงมาทำอะไรแล้วพอฟ้าผ่าปุ๊บแกก็กลายเป็นพระบ้าจี้กงเนี่ยแหละครับแล้วโอ้โห ด้วยความเป็นหนังโจซิงฉือส่วนตลกมันก็ตลกมากครับแต่ครึ่งหนึ่งพอมันเป็นหนังที่ตู้ฉีฟงทำอ่ะโหส่วนที่มันดราม่าเนี่ย มันดึงลงไปตกต่ำมากครับ ไอ้เปลี่ยนความคิดขอทาน9ชาติให้คิดไม่ต้องเป็นขอทานให้ได้เนี่ย โหยากมากเลยครับเปลี่ยนความคิดนางโลม9ชาติว่าเอ้ยน้องเลิกขายตัวเถอะวะมันเปลี่ยนไม่ได้ครับอีนี่รักสบายก็มันง่ายอ่ะพี่ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วยฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนฉันก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรกับชีวิตทำแบบนี้ก็ดีมันมีฉากหนึ่งที่เจ็บมากนะฮะเจ็บปนตลกนะครับ คือตัวละครนางโลม9ชาติของจางมั่นอี้เนี่ยฟังพระจี้กงเทศ ว่าสีกาไม่อยากจะเกิดมาหรือว่าสีกาไม่คิดจะไปทำมาหากินอย่างอื่นบ้างเหรอ ไปขายเต้าหู้ขายน้ำเต้าหู้ก็ได้ มันก็ทำให้ สีกามีศักดิ์ศรีในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ แล้วเธอก็ซาบซึ้งในหลวงพ่อจี้กงมากฮะ หลวงพ่อหนูซาบซึ้งมากเลย ในการเทศครั้งนี้ หนูจะไปขายเต้าหู้และไอ้เราก็นึกว่าเธอเปลี่ยนความคิดครับ แต่เธอขายเต้าหู้แล้วขายดีมากนะครับผู้ชายต่อแถวแม่งแบบในตลาดอะต่อแถวเป็นกิโลครับเพราะว่าเธอขายเต้าหู้ แถมบริการ โอ้ my god <laughs> อีนี่ ไม่ได้คิดได้เลยแม้แต่น้อยฮะหนังเป็นแบบนี้โดยตลอดครับ ฉะนั้นผมถึงบอกไงครับว่าไอเดียหลักเนี่ยที่จี้กงเล่ากับที่นาจาเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันครับ คนที่เขาคิดว่าเขาเกิดมาเป็นแบบนี้เนี่ย สุดท้ายเราจะเปลี่ยนแกได้ไหม เราจะเปลี่ยนความคิดเขาได้ไหม คือไอ้ตกต่ำไอ้เป็นขอทานแล้วจะเลิกเป็นขอทานได้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเอาเงินมากองให้นะครับ ไอ้เป็นกะหรี่แล้วจะเลิกเป็นกะหรี่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ไปดึงตัวเธอออกมาจากซ่องแล้วเธอจะเลิกนะฮะ มันต้องอยู่ที่ความคิดครับ ขอทานเนี่ยถ้ามันคิดว่าอย่างนี้ก็สบายดีนี่หว่าเนี่ยจะไปเดือดร้อนทำงานทำไมวะเนี่ยต่อให้เอาเงินไปกองให้9ชาติเนี่ย ตังหมด มันก็กลับมาเป็นขอทานอยู่ดีครับมันต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้รู้จี้กงแม่งเหนื่อยมากเลยฮะโจซิงฉือในเรื่องเหนื่อยแบบ ผมเห็นผมดูผมยังเหนื่อยแทนเลยครับฉะนั้นใครอยากดูเนี่ย หาดูได้เลยครับโดยเฉพาะคนที่มี Netflix ครับเพราะว่าจี้กง มีให้ดูทาง Netflix ครับ Mad Monk 1 ชั่วโมง 25 นาทีคลิกดูได้เลยครับ ภาคเป็นภาษาจีนนะครับไม่มีภาคภาษาไทยนะครับในขณะที่นาจาที่อยู่ใน True ID เนี่ย58 บาทเนี่ย มีภาคไทยให้ฟังนะครับสนับสนุนนะครับสนับสนุนให้ดูทั้ง2เรื่องเลยนะครับสนุกดีนะครับ Mad Monk หรือว่าจี้กงที่อยู่ใน Netflix เนี่ยภาพโคตรชัดเลยนะครับผมเพิ่งดูเมื่อกี้ สนุกมากสนุกมากเป็นอีกอารมณ์หนึ่งจากหนังโจซิงฉือปกติเลยนะครับที่ คือหนังโจซิงฉือปกติไอ้ส่วนที่ดราม่าเขาก็ดราม่าอยู่นะแต่ว่า มันจะไม่ได้กดต่ำมากครับแต่ว่าหนังตู้ฉีฟงอันนี้เขากดต่ำแบบต่ำจนแบบ น่ากลัวมากเลยอะ สยองมาก แบบ โหหรือว่าภารกิจนี้จะไม่สำเร็จวะแบบนี้เลยฮะแต่จบประหลาดมากนะฮะต้องเตือนไว้ก่อนนะ <laughs>